ธนาคารออมสินปล่อยกู้ช่วยประชาชนช่วงเปิดเทอมนะครับ ให้กู้รายละ หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ และคิดอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดหก ต่อเดือนนะครับ ธนาคารออมสินได้ออกนโยบายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ สินเชื่อเงินกู้ต้อนรับเปิดเทอมนะครับ วงเงินกู้ไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยต่ำคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดหก ต่อเดือน โดยมีระยะเวลาผ่อนชำระไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือ สิบสอง งวดนะครับ ถ้าประมาณการค่างวดผ่อนชำระประมาณ แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทต่อเดือนนะครับ รวมเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ สามารถกู้ได้โดยไม่ต้องมีหลักประกัน และไม่มีผู้ค้ำประกันนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถยื่นกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ของธนาคารออมสินนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า